ว่างเปล่ามากไม่รู้ทำอะไรว่างเปล่าจริงๆฉันมาทำอะไรที่นี่
อ๊อฟครับ
ครับ
ตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับ
กดดันแล้วก็เครียดมากเลยครับค่อนข้างไกลตัวเลยอะของหวานขนมหวานอะไรเงี้ยมันเครียดจริงๆไม่คิดว่าโจทย์แรกจะเป็นทำขนมหวานไง
แต่เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่นิยาย
ใช่ครับไม่ใช่ละคร ที่ฉันมองเห็นอยู่นี้ที่แท้มันคือความจริงครับผม
ใช่ครับมันคือความจริงครับ
ใช่ครับ
แล้วคุณจะทำอะไรครับ
เป็นไอศครีมมะละกอ
เรามีทั้งแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม
ใช่ครับถ้าไม่งั้นก็เดี๋ยวถ้าคิดไม่ออกก็เดี๋ยวเอากล้วยเนี่ยแต่งจานครับ
ผมฟังแล้ว ไม่เหลืออะไรสักอย่างเลยครับ
ใช่ครับ
อยากตายครับ
เชฟไม่ต้องรีบครับ ใช่ครับเชฟอยากเอาตัวเองลงไปในหลุมแล้วก็แบบว่าฝังฉันเถอะกลบฉันเถอะ กดดันไว้
จานที่พอจะรับประทานได้แล้วก็เป็นจานที่ดีที่สุดในรอบนี้จานที่2นะคะเป็นของ
จานที่2อาจจะไม่ลุ้นแต่ด้วยรสชาติอาจจะไม่แน่
เหมือนจะไม่หวังว่าจะเป็นจานที่ดีที่สุดแต่พออยู่ตรงนั้นน่ะอ๋องเชื่อว่าทุกคนก็หวังหมด
ออฟค่ะ
มันกรีดแตกเลยฉลองกรีดเลย เหยื่อใส่เพื่อนเลยจ้า
เหมือนชนะแล้วเลย
มันดีใจมากตั้งใจทำเมนูเนี้ยในขณะที่จิตเราหลุดไปแล้วอะมันดีใจมันเกินคาด
อธิบายให้เลยครับว่าทำอะไรบ้าง
Apple Connection
Connection แปลว่าเชื่อม
ใช่ครับ
เชื่อม
คือเอามะละกอมาทำเป็นไอศครีมเพราะว่าออฟได้มีโอกาสใส่นมข้นหวานซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักเข้าไปผสมแอปเปิลนะครับมาเชื่อมด้วยการใช้น้ำตาลอ้อยแล้วก็บีบวิปครีมเข้าไป ฉันท่องคาถาสวดเลยฉันสวดเลยให้เขาชอบในสิ่งที่เราทำแล้วก็ออกมาชื่นชอบในรสชาติที่เราตั้งใจรังสรรค์มาให้
จุดเด่นอยู่ที่ไอศกรีมมะละกอ มีความหอมของนมข้นหวานอยู่รสชาติของมะละกอไม่แรงเกินไปวิปครีมช่วยเพิ่มความมันแอปเปิลผัดมีความหวานอมเปรี้ยวอยู่ผสมกัน ติดนิดเดียว
ครับ
ถ้าแอปเปิลตัวนี้เราใส่มะนาวหรืออะไรเพิ่มเข้าไปเติมเค็มนิดนึงมันจะมีรสชาติหลากหลายครบทุกรสมากกว่านี้
ขอบคุณครับ
อ๊อฟครับคุณมาที่นี่ทำไม
มาตั้งใจเพื่อจะเอาเงิน1 ล้านบาทไปให้กับมูลนิธิสถาบันมะเร็งแห่งชาติครับ
โอเคสุดยอดครับ
อารมณ์แปรปรวน
สามสิ่งที่ออฟเสิร์ฟบนจานเนี่ยนะครับ มันเป็น ตัว connection
ถูกต้องครับ
องค์ประกอบ3อย่างเนี่ยเชื่อมเข้าด้วยกันได้ดี เก่งมากครับ
ขอบคุณครับ Apple Connection with Papaya Ice Cream เราได้ฟังเชฟชมรู้สึกมีกำลังใจในการที่จะทำเมนูต่อไปมาเพื่อที่จะเป็นแชมป์ครับ
พวกคุณเนี่ยพยายามทำจานนี้อย่างสุดความสามารถ แต่จะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ทำสำเร็จได้รับสิทธิพิเศษในครั้งนี้ค่ะ
จานที่ดีที่สุดในรอบนี้เป็นของ ออฟครับ
ให้ไปแท็กค่ะไม่แท็ก อ๋องคือดีใจมากจะ tag team นี่เหยอะเลยพอชนะปุ๊บเหยอะเลยไม่ tag ค่ะ มงลง
และออฟนะคะจะได้รับสิทธิพิเศษในรอบต่อไปแต่ว่าตอนนี้นะคะขอเชิญทุกคนไปเตรียมพร้อมที่ด้านนอกก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คนอย่างออฟถ้ามีอำนาจอยู่ในตัวแล้วอ่ะเขาไม่สนใครทั้งนั้นหรอกค่ะ
เร่งมือตามให้ทันล่ะ
เราได้ตกลงกันไว้แล้วว่าเราจะไม่แทงกันเองคิดว่าน่าจะไว้ใจได้
มันคือการแข่งขันอย่าเพิ่งดีใจไป เดี๋ยวเจอรอบหน้า
Haley Konya, H Group.